せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ยี่สิบ นับตั้งแต่เรื่องในเทศกาลลอยโคมวารี เสิ่นจี้ไปก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกมาพักใหญ่แล้ว เมื่อวานตั้งใจไปหานางที่สกุลเจียงโดยเฉพาะ วันนี้ทำไมจะออกจากบ้านอีกแล้วเล่า เจียงหร่วนซานั่งรถม้าไปด้วยกันกับเสิ่นจี้ไป แม้จะมีคำถามเต็มท้อง แต่ก็ไม่กล้าปริปากถาม ร่างกายดีขึ้นบ้างแล้วใช่หรือไม่ เสิ่นจี้ไปถามขึ้นกระทันหัน เจียงหร่วนซายังไม่ชินกับท่าทางที่เปลี่ยนไปของท่านอ๋อง ชั่วขณะนั้นจึงตอบสนองไม่ทัน เสิ่นจี้ไปคล้ายไม่ได้ต้องการให้นางตอบแต่แรก ถามเองตอบเองเสร็จสรรพ เห็นเมื่อคืนเจ้าวิ่งไวออกปานนั้น น่าจะไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ทำไมถามเรื่องนี้ไม่จบสักทีล่ะ เจียงหร่วนซาพองแก้ม หน้าเศร้า ไม่กล้าตอบโต้ นางพึมพำแผ่วเบาหงุงหงิง เสิ่นจี้ไปได้ยินไม่ครบ แต่รู้สึกว่าน่าขัน ถึงขั้นจินตนาการออกเลย ว่ายามนี้นางน่าจะกำลังพองแก้ม สีหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ น่าเสียดายที่เขามองไม่เห็น ล้อเจ้าเล่น เขาถอนหายใจเบาๆ เสียงของเสิ่นจี้ไปเพราะมาก สะอาดใสอย่างกับถูกน้ำชะล้างมา ยามปกติ ถ้าไม่เย็นชาบาดใจ ก็แฝงแววเหน็บแนมเสียดสี ยามนี้กลับเจือเสียงหัวเราะนิดๆ ทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมา ตั้งแต่หัวจรดเท้า นางเหม่อมองรอยยิ้มบนมุมปากเขา นางกำลังฝันอยู่ใช่หรือไม่ ผ่านไปแค่วันเดียว ทำไมท่าทางที่เสิ่นจี้ไปมีต่อนาง ถึงดีขึ้นมากขนาดนี้ ตอนนั้นนางทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปูทางเดินคนตาบอดให้เขา ก็ได้มาแค่เจ้ามีน้ำใจแล้วประโยคเดียว แต่ตอนนี้เขาไม่เพียงมอบอาภรณ์หัวหลิงสูงค่าให้นาง แต่ยังมาหานางด้วยตัวเอง ซ้ำยังพานางออกมาข้างนอกด้วยกันอีกต่างหาก ฮึก ท่านที่เป็นแบบนี้ ข้าซาบซึ้งจะแย่แล้วนะ เจียงหร่วนซาแอบมองเสิ่นจี้ไป ยังคงเป็นดวงหน้าเฉยเมยไร้อารมณ์เหมือนเดิม แต่ไม่ทำให้คนมองรู้สึกหนาวยะเยือกอีกแล้ว เจียงหร่วนซาลูบจมูก เริ่มเดามั่ว อาจเพราะเซินจี้ไปเห็นใจนาง ถึงอย่างไรเจ้าของร่างเดิมก็เป็นสตรีน่าสงสารจริงๆ แม้แต่นางที่เป็นแอนตี้แฟน พอรู้ความจริงแล้วก็ยังอยากตบหน้าตัวเอง จากนั้นก็โค้งคำนับ เก้าสิบ องศา ขออภัยที่ตัวเองเคยด่าเจ้าของร่างเดิม ในที่สุดตอนนี้นางก็เข้าใจแล้วว่าทำไมหลังตอนพิเศษของนางร้ายเผยแพร่ ถึงได้มีคนอ่านมากมายร้องไห้ระงม สะเทือนฟ้าสะเทือนดินขนาดนั้น เซินจี้ไปเปลือกนอกเย็นชาหัวใจเมตตา ยามนี้ต้องรู้สึกว่านางน่าสงสารมากแน่นอน ให้ความสงสารเห็นใจของเขารุนแรงกว่านี้หน่อยก็ได้ นางรับไหว ขณะที่กำลังคิดเช่นนี้ พลันได้ยินเสียงเซินเฟิงดังมาจากด้านนอก ท่านอ๋อง พวกเรามาถึงแล้วขอรับ เจียงหร่วนซาชะโงกหน้าออกไป ด้วยความสงสัย ก็เห็นรถม้าหยุดลงหน้าร้านค้า ที่ค่อนข้างโอ่อ่าอลังการเป็นพิเศษแห่งหนึ่ง ป้ายหน้าร้านค้า เขียนตัวอักษรขนาดใหญ่เอาไว้ว่า หอรุ่ยฝู ดีร้ายอย่างไร เจียงหร่วนซาก็คลุกคลีอยู่ในโลกใบนี้มาตั้งครึ่งปี ย่อมรู้จักหอรุ่ยฝูที่โด่งดังมีชื่อเสียง หอรุ่ยฝูเรียกได้ว่าเป็นสถานที่รวบรวมบรรดาสตรีสูงศักดิ์ของลั่วจิง ทำการค้าเกี่ยวกับเครื่องประดับและหยกอัญมณีโดยเฉพาะ เพราะมีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ หลังสวมใส่แล้วก็เหมือนการเติมบุปผาบนผ้าแพร แม้แต่สตรีในวังหลวงยังชอบสั่งทำเครื่องประดับจากที่นี่ การค้ารุ่งเรืองเฟื่องฟู ถึงขั้นว่ามีปริมาณความต้องการสูงกว่าสินค้าที่วางจำหน่าย แน่นอนว่านอกจากรูปแบบกับคุณภาพที่เป็นจุดแข็งแล้ว ราคาเองก็ไม่เบาเช่นกัน ในสินเดิมของนางมีแค่ปิ่นทองสามด้าม ที่สั่งทำจากหอรุ่ยฝู เจียงหร่วนซาตามเสินจี้ไปลงจากรถม้า ดวงตาเปล่งประกาย จะในยุคโบราณหรือยุคปัจจุบัน ในประเทศจีนหรือต่างประเทศ มีผู้หญิงคนไหนบ้าง ไม่ชอบการเดินเล่นดูสิ่งของ แม้นางซื้อไม่ไหว เอาแค่ได้ดูไม่ต้องซื้อก็ยังดี นางเดินฝีเท้าเบาหวิวตามหลังเสินจี้ไป หัวใจเปรมปรีเบิกบาน ดูท่าคงใกล้ถึงวันเกิดของเสินฟู่เหยาแล้ว ท่านอ๋องจะต้องมาเลือกของขวัญ แล้วพานางมาช่วยเลือกแน่นอน ท่านอ๋องเชื่อในมาตรฐานความงามของนางขนาดนี้ นางต้องตั้งใจเลือกให้ดี เสินจี้ไป มีเสินเฟิงช่วยประคอง หยุดฝีเท้าลงตรงหน้าชั้นวางเครื่องประดับ เลือกสิ เจียงหร่วนซาพยักหน้ารัวๆ เหมือนลูกเจี๊ยบจิกข้าวสาร กำลังคิดจะตบอกรับปากว่านางจะไม่ผิดต่อความเชื่อใจนี้อย่างแน่นอน จะต้องเลือกของขวัญที่เซินฟู่เหยาพอใจมาให้ได้ ก็ได้ยินเซินจี้ไปเอื้อนเอ่ยเนิบนาบ ชอบอันไหนก็เลือกเลยเต็มที่ ข้าซื้อให้เจ้า เจียงหร่วนซาที่กำลังจะเริ่มแสดงฝีมือลื่นพรืด มีเครื่องหมายคำถามแถวหนึ่งผุดขึ้นเหนือศีรษะช้าๆ เจียงหร่วนซารู้สึกว่าตนเองอาจจะหูฝาดใช่หรือไม่ เหมือนเมื่อกี้เซินจี้ไปจะพูดว่าชอบอันไหนก็เลือกเลยเต็มที่ ข้าซื้อให้เจ้า ประโยคนี้ทำไมฟังแล้วเหมือนไม่ใช่ความจริง แต่เหมือนเป็นประโยคที่พวกเศรษฐีซึ่งกำลังตามจีบนางพูดตอนที่นางอยู่ในโลกเดิม ขณะนั้นเจียงหร่วนซาไม่รู้ว่าควรตอบสนองอย่างไรดี ผู้ดูแลปราดเข้ามาต้อนรับในตอนนั้นเอง ทำลายความเงียบลงได้ ท่านอ๋องให้เกียรติมาเยือนร้านเล็กๆแห่งนี้ ช่างเป็นเกียรติเหลือเกิน ไม่นานมานี้พวกเราผลิตสินค้าใหม่ออกมาสองสามอย่าง ต้องการดูหรือไม่ขอรับ ดู เซินจี้ไปรับคำ โดยไม่แม้แต่จะเสียเวลาคิด ผู้ดูแลนำกล่องผ้าแพรวิจิตรงามตาสองสามกล่องออกมา ไล่เปิดทีละกล่อง ในนั้นบรรจุปิ่นระยะมุกมณีพร่างพราวระยับตา แทบจะสาดแสงทิ่มตาสุนัขของเจียงหร่วนซาจนบอด ชอบอันไหน เซินจี้ไปเห็นเจียงหร่วนซาเงียบงันไปครึ่งวัน ก็มุ่นคิ้ว หากเลือกไม่ได้ ก็เอาไปทั้งหมดเลยแล้วกัน ท่านอ๋อง พวกเราจะผลาญสมบัติในบ้านแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ หอรุ่ยฝูแห่งนี้มีราคาติดไว้ชัดเจน เจียงหร่วนซามองป้ายบอกราคาเหล่านั้น แล้วความดันเลือดพุ่งพรวดพรวด นางหลบสายตา แฝงแววคาดหวังของผู้ดูแล แล้วขยับเข้าไปใกล้เซินจี้ไป เซินจี้ไปรู้สึกได้ว่ามีผ้าอ่อนนุ่มปัดผ่านฝ่ามือ เขาตัวสั่นนิดๆ อยากก้าวถอยหลัง ตามจิตใต้สำนึก ทว่าเพิ่งขยับเท้า ก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของเจียงหร่วนซา ท่านอ๋อง ของที่นี่แพงเกินไปแล้ว พวกเราออกไปกันดีหรือไม่ เซินจี้ไปเลิกคิ้ว แพงหรือ ตั้งแต่เล็กจนโต เขาไม่เคยสัมผัสสิ่งที่เรียกว่าแพงมาก่อนเลย เจ้าคิดว่าข้าจ่ายไม่ไหวหรือ สีหน้าเขาแปลกไปในชั่วพริบตา เจียงหร่วนซารู้สึกร้อนใจ เซินจี้ไปในตอนนี้ย่อมจ่ายไหว เพียงแต่ เพียงแต่นางจะบอกเขาอย่างไรว่า ในอนาคตเขาจะถูกฮ่องเต้ใช้ข้ออ้าง ว่าเขาสุรุ่ยสุร่ายมาตัดแหล่งเงินทองของเขา มือเติบตอนนี้จะลำบากในอนาคตนะ เจียงหร่วนซากัดฟันพูดว่า ตอนนี้ข้าใช้เครื่องประดับเหล่านั้นไปก็ดีอยู่แล้ว ท่าน ท่านจ่ายเงินก้อนโตเพื่อข้าเช่นนี้ ข้าจะเข้าใจผิดเอา เซินจี้ไปชะงัก เข้าใจผิดหรือ เจียงหร่วนซากล่าวต่อ เมื่อคืนท่านเพิ่งส่งอาภรณ์หัวหลิงมาให้ข้าตั้งห้าชุด โอ้ เขาเลิกคิ้วเล็กน้อย เขามอบอาภรณ์หัวหลิงห้าชุดให้นาง เพราะอย่างนั้นนางจึงเข้าใจผิดแล้ว เซินจี้ไปก็ไม่รู้ว่าความวู่วามผุดขึ้นมาจากตรงไหน จู่ๆก็อยากแกล้งนางขึ้นมา ข้ามอบอาภรณ์หัวหลิงให้เจ้าห้าชุด เจ้าก็เลยจะมาตอบแทนข้าด้วยร่างกายตอนกลางดึก หากข้ามอบเครื่องประดับจากหอรุ่ยฝูให้เจ้าอีกสองสามชุด เจ้าจะทำอย่างไร อะไรคือจะมาตอบแทนด้วยร่างกายตอนดึก ตกลงแล้ว เรื่องนี้มันจะจบเมื่อไหร่กันแน่เนี่ย จบบทสนทนาชวนเก้อกระดากของพวกเราสักทีได้หรือไม่ ตอนเซินจี้ไปพูดไม่ได้ตั้งใจลดเสียงต่ำ ดังนั้นตอนพูดคนที่อยู่รอบๆจึงได้ยินชัดเจนแจ่มแจ้งเซินเฟิงชินกับท่าทางแปลกๆในช่วงสองสามวันมานี้ของท่านอ๋องแล้ว ทำตัวแข็งทื่อแซงทำเป็นหัวหลักหัวตออยู่ตรงนั้น ผู้ดูแลหอรุ่ยฝูเองก็เป็นคนฉลาด ยามนี้กำลังมองซ้ายมองขวา แซงว่าตนกำลังชมทิวทัศน์ ไม่ได้ยินถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมกับเด็กใดๆทั้งสิ้นเจียงหร่วนซาดีใจที่ตนสวมผ้าคลุมหน้าอยู่ เซินจี้ไปถึงมองไม่เห็นว่าอารมณ์ของนางสับสนปั่นป่วน จนมุมปากแทบกระตุกแล้ว นางตั้งสติเริ่มประจบเอาใจด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ต่อให้ท่านอ๋องไม่มอบอาภรณ์หัวหลิงและเครื่องประดับให้ข้า ข้าก็ยอมเป็นวัวเป็นม้าให้ท่านอ๋องไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว เจ้าพูดแบบนี้ฟังแล้วเหมือนไม่เต็มใจพูดเท่าใดนะ เซินจี้ไปหัวเราะ เจียงหร่วนซาเบะปากเล็กน้อย หูคนผู้นี้ร้ายกาจเกินไปแล้ว ฟังออกได้อย่างไร รอหลังนางสวยขึ้นแล้ว ก็จะไปจากจวนอ๋อง เปลี่ยนสถานะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ย่อมไม่อาจเป็นวัวเป็นม้า ให้เขาไปทั้งชีวิตแน่ เจียงหร่วนซาลอบถอนหายใจ สิ่งเดียวที่นางทำได้คือ พยายามสุดความสามารถช่วยให้เขารอดพ้นจากจุดจบเดิมของเขา เจียงหร่วนซามองเครื่องประดับชิ้นเล็กน่ารัก ที่เหมือนกำลังโบกไม้โบกมือซ้ำๆ ให้นางเหล่านั้นข่มความเจ็บปวดแล้วกล่าวว่า ท่านอ๋อง ข้าเป็นคนเรียบง่าย ความจริงไม่ชอบของที่เป็นประกายแวววาวเหล่านี้เท่าใดนัก หากท่านต้องการมอบอะไรสักอย่างให้ข้าจริงๆ ไปที่แผงลอยเล็กๆบนถนน แล้วซื้อปิ่นให้ข้าสักอันก็พอ ดูแล้วก็ไม่ต่างกันมาก แก้มผู้ดูแลร้านกระตุกหงึกๆอย่างร้ายกาจ ทนฟังต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆ พระชายา ท่านอาจไม่ทราบ แต่เครื่องประดับของทางเราออกแบบและสร้างโดยผู้เชี่ยวชาญ แตกต่างจากสินค้าราคาถูกตามถนนอย่างแน่นอน เจียงหรวนซาครั้นจะต่อล้อต่อเถียงกับเขา เพียงอยากรีบออกไป ที่แห่งนี้มีแรงดึงดูดเย้ายวนใจมากเกินไปแล้ว เครื่องประดับทุกชิ้นกำลังส่งเสียงกรีดร้องแบบเดียวกันมาให้นาง สวรรค์ ซื้อมันสิ ซื้อมัน ซื้อเลย ท่านอ๋อง นางร้องเรียกด้วยความร้อนรน ถ้ายังไม่ไปอีก นางจะทนไม่ไหวแล้วนะ เซินจี้ไปกลับยื่นมือออกมา ลูบปิ่นระยะสองสามชิ้นบนแท่นวางเครื่องประดับ แล้วพูดกับผู้ดูแลว่า มีปิ่นระยะที่ทำเป็นลวดลายดอกกุ้ยหรือไม่ ผู้ดูแลครุ่นคิดก่อนตอบ มีขอรับ ต้องรบกวนท่านอ๋องรอสักครู่ เซินจี้ไปพยักหน้า หันไปทางเจียงหรวนซา แล้วแซงทำท่าเหมือนไม่ได้ใส่ใจ สถานะตอนนี้ของเจ้าคือพระชายาอ๋อง ดังนั้นสิ่งที่สถานะนี้สมควรต้องมี เจ้าก็ต้องมีทั้งหมด เซินจี้ไปวางสายตาไว้เบื้องหน้าตามความเคยชิน แต่กลับเงี่ยหูฟังไปทางคู่สนทนา กลีบปากบางเม้มน้อยๆ เจ้าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนปฏิเสธ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคิดมาก นี่คือสิ่งที่ข้าเคยสัญญากับเจ้าไว้ เจียงหรวนซาชะงัก ผู้ดูแลย้อนกลับมา เสียงฝีเท้าคืบใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ท่านอ๋อง พระชายา นี่เป็นสมบัติล้ำค่าประจำร้านเรา เทียนเซียงกุ้ย คู่ควรกับสถานะของพระชายาพอดีเลยขอรับ สถานะ ตอนนั้นเจียงหรวนซาพลันตาสว่างขึ้นมา อย่างไรนางก็เป็นพระชายาอ๋อง เป็นหน้าเป็นตาของจวนอ๋อง เมื่อวานนางถูกเยาะเย้ยในสกุลเจียง พูดอย่างไรก็เป็นการทำให้จวนอ๋องขายหน้า ดีร้ายอย่างไร เซินจี้ไปก็เป็นท่านอ๋อง เขาไม่ต้องการหน้าตาแล้วหรือ ดังนั้นเขาถึงมอบอาภรณ์หัวหลิงให้นาง แถมยังพานางมาซื้อเครื่องประดับที่หอรุ่ยฝู คงเพราะต้องการขับเน้นสถานะของนาง เฮ้อ เขาลำบากลำบน สิ้นเปลืองความคิดเช่นนี้ นางจะปฏิเสธความหวังดีนั่นได้อย่างไร เจียงหรวนซาผินหน้าไปมองปิ่นระยะชิ้นนั้น ดอกกุ้ยด้านบนแกะสลักออกมาได้ประณีตงดงามเป็นอย่างยิ่ง ดอกเล็กเพียงนั้นทว่าแม้แต่ตัวเกสรดอกก็ยังเห็นชัดเจน ตอนหยิบขึ้นมาถึงขั้นขยับไหวเล็กน้อยด้วยซ้ำ ไม่เหมือนของปลอมเลย เจียงหรวนซามองปิ่นระยะชิ้นนั้น แล้วก็หันไปมองเซินจี้ไป นางหลับตา กัดฟันพูดว่า เอาอันนี้แหละ ซื้อก็ซื้อแล้ว ถึงอย่างไร ภายภาคหน้า นางก็จะคืนให้เขาเก็บไว้ พบเจอวิกฤตการเงินจริงๆ ก็ยังสามารถนำไปขาย เปลี่ยนเป็นเงินได้ คิดดูแล้วเซินจี้ไปก็ไม่ขาดทุน คิดซะว่านางกำลังบริหารจัดการเงินแล้วกัน เซินจี้ไปไม่เคยตระหนี่ทีเหนียวกับคนใต้อานัตของตัวเอง พยักหน้าแล้วถามอีกว่า ยังมีอย่างอื่นที่ชอบอีกหรือไม่ เจียงหร่วนซารีพูด ข้าเอาแค่สิ่งนี้ก็พอแล้ว เซินจี้ไปเองก็ไม่ทำให้นางลำบากใจ ยิ่งรู้สึกว่าตอนนางอยู่ในจวนสกุลเจียง คงไม่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแน่ มอบแค่ปิ่นระยะอันเล็กๆให้นาง นางยังต้องรอบคอบระมัดระวังถึงเพียงนี้ แถมยังกังวลว่าจะเป็นการผลาญเงินเขามากไปอีก พระชายาช่างมีความสามารถในการดูแลบ้านเรือนจริงๆ เซินจี้ไปยิ้มแย้ม เอ่ยกับผู้ดูแลว่า เช่นนั้นเอาแค่นี้ จริงสิ ใกล้ถึงวันเกิดเสี่ยวจิ๋วแล้วไม่ใช่หรือ เลือกของขวัญให้นางชิ้นหนึ่งเป็นอย่างไร เจียงหร่วนซาจ้องเครื่องประดับน่ารักเต็มห้องเหล่านั้น เหมาะกับใบหน้าเล็กๆน่ารักน่าเอ็นดูของเซินฟู่เหยาพอดี เจ้าไม่พูด ข้าก็เกือบลืมเลย เซินจี้ไปพยักหน้า ใกล้ถึงวันเกิดนางแล้ว ผู้ดูแลได้ยินดังนี้ ก็กระปี้กระเป๋าขึ้นมา จะทำเงินได้อีกก้อนแล้วสินะ ทว่าเขายังไม่ทันเปิดปาก แนะนำสินค้า ก็ได้ยินเซินจี้ไปพูดขึ้น ไปซื้อปิ่นสักอันตามแผงลอยบนถนนให้นางก็พอแล้ว ดูไปก็ไม่ต่างกัน เจียงหร่วนซาพูดไม่ออก ท่านเป็นพี่ชายแท้ๆแน่นะ แม้ปากพูดแบบนี้ แต่ท้ายที่สุดเซินจี้ไปยังเลือกหยกแขวนรูปปลาชิ้นหนึ่งให้เซินฟู่เหยา ตอนเดินออกจากหอรุ่ยฝู เจียงหร่วนซายังรู้สึกตัวเบาเล็กน้อย ทั้งมอบชุดทั้งมอบเครื่องประดับ เพื่อรักษาหน้าตาให้พระชายาอ๋องอย่างนาง ท่านอ๋องคิดว่านางเป็นคนของตนแล้วจริงๆเจียงหร่วนซาแอบชำเลืองมองเขาเงียบๆ รู้สึกตื่นเต้นดีใจนิดๆ เพื่อฉลองให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาที่ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว เจียงหร่วนซาตัดสินใจจะหาของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ เก็บเอาไว้ด้วย ท่านอ๋อง นางพูดขึ้นทันที ทุกคนมีให้มีรับ ท่านมอบเครื่องประดับให้ข้า ข้าเองก็จะซื้อของให้ท่านบ้าง พูดจบก็ไม่รอเซินจี้ไปเอ่ยปาก นางวิ่งไปยังแผงลอยเล็กๆแผงหนึ่งแถวนั้นทันที แผงลอยนั่นวางของกระจุกกระจิกไว้จำนวนหนึ่ง ตุ๊กตารูปคนที่แกะสลักเอง แล้วก็มีตั๊กแตนตำข้าวที่ปักใบไม้ เซินจี้ไปกับเซินฟู่เหยาเป็นคนหนุ่มสาวเชื้อพระวงศ์ตั้งแต่เล็กจนโต เคยเห็นของแปลกตาล้ำค่ามาหมดแล้ว บางทีพวกเขาอาจชอบของเล่นชาวบ้านเหล่านี้ก็ได้ เจียงหรวนซาถูกใจตุ๊กตารูปมนุษย์หน้าตาซื่อบื้อคู่หนึ่ง กำลังจะควักเงิน ก็เห็นมือขาวพองดูล้ำค่าข้างหนึ่งยื่นมา ตุ๊กตารูปร่างคนแบบนี้ยังมีอีกหรือไม่น้ำเสียงเองก็นุ่มนวลหวานเกินใคร เจียงหรวนซาหันกลับไป ก็เห็นสตรีแต่งกายเป็นบุรุษผู้หนึ่ง ยืนอยู่ข้างกายนาง แม้จะแต่งตัวด้วยชุดบุรุษ แต่ก็ปกปิดสถานะสตรีของนางไว้ไม่อยู่ ดูอย่างไรก็นุ่มนิ่มน่ารักน่าเอ็นดู ท่าทางใสซื่อเรียบง่าย เปลือกตาขวาของเจียงหรวนซาเต้นกระตุกอย่างบ้าคลั่ง เจ้าของแผงลอยเป็นชายชราคนหนึ่งตอบกลับด้วยท่าทางรู้สึกผิดเล็กน้อย ขอโทษด้วยคุณชายน้อย นี่เป็นสิ่งที่ข้าผู้เฒ่าทำเอง มีแค่คู่เดียว ตุ๊กตารูปคนคู่นี้ แม่นางท่านนี้เอาไปแล้ว ท่านเลือกอย่างอื่นดีหรือไม่ สตรีผู้นั้นที่ถูกเรียกว่าคุณชายน้อย คล้ายจะสัมผัสได้ถึงความแปลกใหม่เป็นอย่างยิ่ง หันมามองเจียงหรวนซาแล้วผลิยิ้ม แม้แต่ขมับของเจียงหรวนซายังปวดตุบ ไม่ ต้องไม่ใช่แบบที่นางคิด ผู้น้อยราน รานซี่ สามารถเป็นเพื่อนกับแม่นางได้หรือไม่ ตุ๊กตาคู่นี้ หากแม่นางเต็มใจยกให้ ข้าเต็มใจจ่ายให้ ในราคาสามเท่า สตรีผู้นั้นเอื้อนเอ่ยเนิบช้า เปรี้ยง เจียงหรวนซา รู้สึกเหมือนมีฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ ผ่าจนนางแทบสิ้นใจ รานซี่นามจริงคือหรานหลิวฮวา เพศหญิง สถานะในตอนนี้คือแม่นางน้อยใส่ซื่อเรียบง่าย ผู้มาจากแคว้นข้างเคียง อย่าถามว่านางรู้ได้อย่างไร นางจะไม่รู้ได้หรือ รานซีคือชื่อปลอมของนางเอก ตอนที่ปรากฏตัวออกมาในนิยายเป็นครั้งแรก แต่เหตุใดรานหลิวฮวาถึงมาอยู่ที่ลั่วจิงได้ ยังเหลืออีกตั้งครึ่งปี กว่านางเอกจะขึ้นสู่เวที อันเปล่งประกายไม่ใช่หรือ มันผิดพลาดตรงไหนกันแน่ หากราหลิวฮาวาปรากฏตัวแล้ว เช่นนั้นนางก็ต้องได้พบฮ่องเต้แล้วใช่หรือไม่ ทั้งสองตกหลุมรักกันแล้ว วันที่เจ้าของร่างเดิมถูกห้ามาแยกร่างตามพล็อตเดิมเองก็ถูกเลื่อนเข้ามาแล้วใช่หรือไม่ เจียงหร่วนซาตัวสั่นระริก แม่นาง มือที่ยื่นออกมาของรานหลิวฮาวาโบกไปมาเบื้องหน้านาง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณชายถูกใจตัวไหน เจียงหร่วนซาหลุดจากภวังค์ส่ายหน้าเป็นพลวัน นิ่งไว้ ถึงจะแตกตื่นลนลาน แต่ก็ต้องนิ่งเอาไว้ อย่าล่วงเกินนางเอก ก็ไม่ทำอะไรผิดแล้ว รานหลิวฮาวาจ้องตุ๊กตารูปคนในมือเจียงหร่วนซา ยากจะตัดสินใจได้ในทันที แน่นอนว่านางอยากได้ทั้งสองตัวเลย สมองเจียงหร่วนซาหมุนเร็วจี คิดมากเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นางหยิบเงินออกมาส่งให้เจ้าของร้านแผงลอย แล้วเลือกเอาตุ๊กตาผู้ชายที่อยู่ในมือส่งให้รานหลิวฮาวา เอาแบบนี้แล้วกัน พวกเราแบ่งกันคนละตัว นี่ถือว่าข้ามอบให้คุณชายแล้วกัน แบบนี้จะได้อย่างไร รานหลิวฮาวารับมา ยิ้มจนดวงตาหยีโค้ง แต่ในเมื่อแม่นางมีน้ำใจบริสุทธิ์ เช่นนั้นข้าขอรับไว้อย่างเต็มใจ ดีกว่าปฏิเสธอย่างสุภาพ ขอบคุณ เจียงหร่วนซามองเหม่อเล็กน้อย สมแล้วที่เป็นนางเอกในนิยาย หน้าตาสวยสะครานสถานใจคน เวลายิ้ม แม้แต่มวลบุปผายังละอาย จันทรายังหลบเล้น มิน่าเล่า บุรุษที่โดดเด่นที่สุดทั้งสองคนในนิยายเรื่องนี้ ถึงเทใจให้นาง นึกถึงตรงนี้ เจียงหร่วนซาก็อดหันไปมอง ยังทิศที่ตั้งของหอรุ่ยฝูไม่ได้ คงเพราะกลัวว่าใบหน้าของเขาดึงดูดปัญหาเกินไป เซินจี้ไปจึงนั่งรอนางอยู่ในรถม้า เจียงหร่วนซาผ่อนลมหายใจด้วยความโล่งอก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ